เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ที่จะช่วยเติมไฟให้จิตใจแล้วก็เติมพลังให้สมองจากหนังสือ เลิกเป็นมนุษย์ตื่นสายกลายเป็นมนุษย์ตื่นเช้า ข้อแรกก็คือนอนให้พอ ถ้าเกิดว่าเหนื่อยล้าหรือว่าง่วงจริงๆ ไม่ไหวจริงๆ ระหว่างวันเนี่ยให้ power nap ไม่เกิน 20 นาที รู้จักใช้สถานที่ให้เป็นแรงกระตุ้น อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราอยากอ่านหนังสือก็ไปห้องสมุด อยากออกกำลังกายก็ไปยิม ก็คือพาตัวเองไปในสถานที่ที่มีคนทำเป้าหมายเดียวกับเราทำในสิ่งที่เราอยากทำถ้าวันไหนที่ไม่มีพลัง ไม่มีแรงใจจะทำอะไร ให้ลอง 3 ข้อนี้ ข้อแรกก็คือพาตัวเองไปในสถานที่ที่จะใช้เป็นแรงกระตุ้นให้เราได้นั่นแหละ ข้อ 2 ก็คือลดความยากของงาน แล้วก็ข้อ 3 ให้ไปทำงานง่ายๆ เพื่อเปลี่ยนอารมณ์ไปเลย การออกกำลังกายก็สำคัญทั้ง cardio แล้วก็ weight เนี่ยจะส่งผลดีต่อสมอง แล้วก็ในหนังสือเนี่ยเรียกมันด้วยชื่ออื่นนั่นแหละ แต่จริงๆ แล้วมันก็คือ habit tracker ให้พยายาม track สิ่งที่เราฝึกเอาไว้เนี่ยแต่ละวัน พอเราเห็น progress ในสิ่งที่เราทำมาเนี่ยเราก็จะมีแรงจูงใจมีแรงผลักดันมากขึ้น การตื่นเช้าก็เหมือนกันก็ track เอาไว้ให้เห็นเลย หาเวลาทบทวนตัวเองในทุกวันด้วย เราจะได้รู้ว่าวันนี้เราทำอะไรมาบ้าง แล้วผลลัพธ์เป็นยังไง แล้วพรุ่งนี้จะปรับอะไรเพิ่มได้อีกไหม อีกข้อหนึ่งก็คือการทำ to do list เอาไว้ว่าพรุ่งนี้จะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการตื่นเช้ามาจัดการทุกอย่างต่างๆ ในวันถัดไป การทำ to do list มันจะเป็นการช่วยปรับสมองเราให้เราเห็นภาพว่าเรามีอะไรที่ยังต้องทำอีก และมีอะไรที่ต้องทำได้ มันก็จะช่วยจัดการความคิดแล้วก็สภาพจิตใจเราได้